40 Strategy กลยุทธ์การเพิ่มยอดขายที่จะทำให้คุณมียอดขายมากกว่าเดิมอีกหลาย ๆ เท่าตัวค่ะ และยังทำให้คุณสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีเลยค่ะ ข้อแรกคือการทำ Market Research ค่ะ อันที่จริงแล้วนะคะ เราไม่ควรผลิตสินค้าอะไรก็ตามขึ้นมา ถ้าคุณยังไม่รู้เลยว่าตลาดนั้นน่ะต้องการสินค้าของคุณหรือเปล่า แล้วถ้าคุณยังไม่รู้เลยว่า มันจะมีลูกค้ากลุ่มไหนที่จะมาเป็นลูกค้าของเรานะคะ คุณไม่ควรผลิตสินค้าเป็นอันเด็ดขาดค่ะ ดังนั้นการทำ Market Research เป็นสิ่งที่สำคัญ และเป็นสิ่งที่ควรทำตั้งแต่ก่อนสร้างสินค้าก่อนสร้างแบรนด์ด้วยซ้ำค่ะข้อที่ 2 ค่ะ คือเรื่องของการ training ค่ะ training เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะบีมอยากจะบอกว่าพอเราผลิตสินค้าออกมาแล้ว หรือก่อนที่เราจะผลิตสินค้าด้วยซ้ำค่ะ คุณต้องไป boost skill ให้กับตัวเองค่ะ คิดว่าเรายังขาด skill ตรงไหนนะคะ ก็เข้า training เข้าสัมมนา หรือไปเรียนให้รู้นะคะ ว่าเราควรที่จะเพิ่มพัฒนาปรับปรุงตรงไหนได้บ้างค่ะ เคยได้ยินไหมคะที่ฝรั่งเขาพูดกันว่า invest in knowledge pay the best นะคะ แปลว่าถ้าคุณลงทุนกับเรื่องของความรู้นะคะ ตรงนี้แหละค่ะที่จะสามารถสร้างผลตอบแทนให้กับคุณได้มากที่สุดค่ะ strategy ที่ 3 ก็คือเรื่องของ storytelling ค่ะ รู้หรือเปล่าคะว่าคำหนึ่งประโยคนึงนะที่มีอิทธิพลต่อคนหมู่มากมากที่สุดก็คือ เฮ้ยเฮ้ยฉันมีเรื่องอะไรจะเล่าให้เธอฟังแหละ หลาย ๆ ครั้งนะคะ เราซื้อของหรือซื้อบริการ เพราะเรื่องเล่าเรื่องราวที่เขาเล่าให้ฟังค่ะ ดังนั้นนะคะบีมแนะนำว่าก่อนที่เราจะเริ่มต้นธุรกิจนะคะ หรือก่อนที่เราจะไปทำอะไรต่าง ๆ บนโลกออนไลน์นะคะ แนะนำให้คุณลองเรียนรู้ศึกษาวิธีการทำ storytelling ค่ะ ยิ่งคุณทำ storytelling ได้ดีเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าก็มีโอกาสที่จะซื้อสินค้าของคุณจาก story ที่คุณเล่าค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ จะไปช่วยในข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของ AI ค่ะ ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้เอา AI มาช่วยคุณในการทำงานนะคะ ต้องรีบด่วนด่วนด่วนเลยค่ะ จะบอกว่าเดี๋ยวนี้ AI สามารถช่วยคุณเขียน story หรือช่วยคุณเขียนคอนเทนต์ได้นะคะ และยังสามารถช่วยคุณทำได้หลายอย่างมากมายมากเลยค่ะ strategy ข้อที่ 5 ค่ะ คือเรื่องของการ discount ค่ะ หลายๆคนตกใจว่า เฮ้ย ยังไม่ทันจะขายต้องทำ discount แล้วเหรอ ใช่ค่ะ ถ้าคุณเป็นสินค้าที่เพิ่งมาใหม่ หรือเพิ่งมาในตลาด หรือเพิ่งทำตลาดนะคะ บีมแนะนำว่าคุณต้อง discount ให้คนได้ลองก่อนจำได้ไหมคะ ตอนที่คุณตันเขา launch ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ หรือว่ามีน้ำชาเขียวที่เป็นรสชาติใหม่ สิ่งที่เขาทำคืออะไรคะ discount ลดราคาให้คนได้ลองก่อนค่ะ และเมื่อเขาลองแล้วเขาติดใจ เขาก็จะมาซื้อสินค้าคุณในราคาเต็มค่ะ strategy ข้อที่ 6 ค่ะ ก็คือการทำ referral program ค่ะ ถ้าคุณมีลูกค้าอยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะให้ลูกค้าแนะนำลูกค้าต่อ และถ้าลูกค้าไปแนะนำลูกค้ามาต่อนะคะ เขาก็จะได้ค่า referral เล็กๆ น้อยๆ ไปค่ะ strategy ข้อที่ 7 ค่ะ คือเรื่องของ affiliate marketing ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่มาแรงมากในยุคสมัยนี้นะคะ ลองไปศึกษากันดูค่ะ ข้อที่ 8 คือการที่คุณต้องไป improve online presence ค่ะ แปลว่าอะไร ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีเว็บไซต์ หรือยังไม่มีแฟนเพจ หรือยังไม่มีช่องทางการจัดจำหน่ายบนโลกออนไลน์นะคะ แนะนำให้คุณมี แล้วถ้าคุณมีอยู่แล้วก็ลองไปดูซิว่ามัน out of date หรือยังต้องพัฒนาปรับปรุงใหม่ทำให้กราฟิกมันดูดีมากกว่าเดิม หรือว่าทำให้มันเป็น mobile friendly ได้หรือเปล่าค่ะ Strategy ข้อที่ 9 ค่ะ Content Marketing ค่ะ Content Marketing ในยุคนี้สมัยนี้ต้องมาแล้วนะคะ ขนาดบิลเกตยังพูดเลยนะคะว่า on the internet content is king ค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ทำ Content Marketing นะคะ แล้วยังสักแต่ขายขายขายสักแต่ขายอย่างเดียวนะคะ แนะนำว่าลองไปปรับเป็น Content Marketing ดูค่ะ แล้วคุณจะขายได้มากยิ่งขึ้นค่ะ Strategy ข้อที่ 10 ค่ะ ก็คือการเอาตัวเองและสินค้าของเรานะคะ เข้าไปอยู่บนโซเชียลมีเดียค่ะ ถ้าวันนี้คุณยังทำออฟไลน์แบบ pure 100%นะคะ จะบอกว่าคุณต้องรีบปรับแล้วนะคะ เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram YouTube นะคะ ขยายช่องทางให้คนได้เห็นคุณมากยิ่งขึ้นค่ะ Strategy ข้อที่ 11 ค่ะ พอคุณได้เข้าไปอยู่บนโซเชียลมีเดียนะคะ เพื่อที่จะให้คุณโตเร็วและไวมากยิ่งขึ้นนะคะ บีมแนะนำว่าให้คุณลองไป collab กับคนอื่นๆ หรือช่องอื่นๆ ที่เขามีฐานแฟนเพจใกล้เคียงกับคุณค่ะ Strategy ข้อที่ 12 นะคะ ก็คือการทำ customer feedback ค่ะ หรือทำแบบประเมินนั่นเองค่ะ ถ้าวันนี้คุณขายสินค้าได้มาระยะเวลาหนึ่งแล้ว แล้วมันนิ่ง ๆ นะคะ บีมแนะนำว่าคุณลองทำแบบประเมินให้ลูกค้ากรอกดูค่ะ แล้วเราจะได้รู้ว่าจุดแข็งเราคืออะไร จุดอ่อนเราคืออะไร แล้วเราควรปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติมจุดไหนบ้างค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ก็คือเรื่องของ royalty program ค่ะ ถ้าวันนี้คุณมีฐานแฟนฐานลูกค้าอยู่แล้วนะคะ และไม่ต้องการให้เขาไปไหน หรือไม่ต้องการให้คู่แข่งมาแย่งเขาไปจากคุณนะคะ แนะนำว่าลองทำ royalty program ดูค่ะ Strategy ข้อที่ 14 ก็คือการไป trade show หรือการไปออกบูธนั่นเองค่ะ เพราะว่าการออกบูธนะคะ มันจะสร้าง visibility ค่ะ คือทำให้คนเห็นเรามากยิ่งขึ้น และเห็นเราตัวเป็นๆค่ะ นอกจากนั้นที่สำคัญมากก็คือว่าเราจะได้ direct feedback เลยค่ะ ลูกค้าเห็นสินค้าของเรา เราจะเห็นหน้าตาลูกค้าเลยว่าเขาชอบไม่ชอบ หรือมี feedback อะไรกลับมาค่ะ Strategy ข้อที่ 15 นะคะ ถ้าคุณทำการตลาดมาได้สักพักหนึ่งแล้ว หรือว่าคุณขายสินค้าตัวนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วมันนิ่ง ๆ มันรู้สึกว่ามันไม่โตสักทีอะค่ะ บีมแนะนำว่าให้คุณจ้างคนที่เป็น professional มาทำให้กับคุณค่ะ การจ้าง professional เหล่านี้นะคะ จะได้ 2 ข้อ ข้อแรกคือ help ค่ะ เขาสามารถช่วยคุณได้ค่ะ และข้อที่ 2 ก็คือว่าคุณจะได้ expertise ค่ะ ก็คือคนที่เชี่ยวชาญทางด้านนั้น ที่จะมาช่วยคุณทำปรับและพัฒนาจุดที่คุณขาดจริง ๆ ค่ะ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ พอคุณ hire talents นะคะ ก็คือคุณไม่ทำเองทุกอย่างนะคะ แต่ว่ากระจายงานไปให้คนที่เขาเก่งจริง ๆทำนะคะ คุณและบริษัทของคุณก็จะโตเร็วขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่ 16 ค่ะ คือเรื่องของ customer service และ after sales service ค่ะ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณขายสินค้าให้เขาไปแล้วนะคะ คุณก็อย่าลืมไปดูแลเขาหลังการขายด้วยนะคะ และถ้าเกิดลูกค้าคนนี้ประทับใจนะคะ เขาก็มีโอกาสที่จะแนะนำเพื่อนบ้าน แนะนำเพื่อนต่อ หรือว่าใช้บริการซื้อสินค้าของคุณต่อไปอีกได้ค่ะ ข้อที่ 17 ค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากและเป็นเรื่องที่เราถนัดนะคะ ก็คืออย่าลืม run ad ด้วยนะคะ อย่าลืมยิง ad คือถ้าวันนี้คุณยังขายแบบออร์แกนิกอยู่นะคะ แล้วมันยังไปได้ดีนะคะ ลองดูค่ะ ลองปรับมาทำ ad เพิ่มนะคะ แล้วคุณจะขายได้แบบพุ่งกระฉูดค่ะ มันเหมือนกับการที่แบบเราขับรถไปเชียงใหม่อะแต่ขับแบบธรรมดาออร์แกนิกก็คือเหยียบ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ การที่เราใส่ ad ลงไปนะคะ แล้วสามารถเพิ่มพลังม้าได้เป็น 180 ต่อชั่วโมงค่ะ มันจะทำให้เราถึงเส้นชัยไวยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ 18 ก็คือการทำ PR ค่ะ เพราะว่าการทำ PR นะคะ มันเป็นเหมือนการทำ image crafting ค่ะ แปลว่าเราต้องการให้ลูกค้าเห็นเรารู้สึกกับเราเป็นยังไงนะคะ เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ด้วยงาน PR ค่ะ Strategy ข้อที่ 19 ค่ะ ลืมไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ e-commerce ค่ะ เมื่อเบื้องต้นได้พูดถึง social media ไปแล้ว Facebook TikTok YouTube Instagram นะคะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่สามารถเพิ่มยอดขายให้คุณได้ก็คือเรื่องของ e-commerce ค่ะ อย่างเช่น Shopee Lazada ถ้าวันนี้คุณยิง ad ขายบน social media อยู่แล้วนะคะ อย่าลืมเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน e-commerce ด้วยค่ะ Strategy ข้อที่ 20 ค่ะ ก็คือการทำ customer testimonial ค่ะ แล้วก็ social proof ค่ะ เพราะว่าลูกค้าไม่เชื่อแม่ค้าค่ะ เพราะลูกค้ารู้ว่าแม่ค้าจะพูดแต่สิ่งที่ดีๆ และบางทีอาจจะพูดแบบ overclaim เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นนะคะเราต้องให้ customer เป็นคน proof นะคะว่าสินค้าของเราดีนะคะ และก็ให้ social เป็นคน proof มาค่ะว่าสินค้าของเราดีจริงค่ะ ดังนั้นถ้าวันนี้เรายังคงรีวิวด้วยตัวเองนะคะ ลองเปลี่ยนเป็นให้ลูกค้ารีวิวให้กับเราค่ะ strategy ข้อที่ 21 ค่ะสำหรับสายขายของที่คุณไม่ได้ขายเพียงคนเดียวนะคะ แต่มีคนช่วยคุณขายหรือว่ามีลูกน้องช่วยคุณขายนะคะ อย่าลืมเรื่อง employee incentive ค่ะ ก็คือการให้ commission การให้ incentive ให้กับเขาด้วย เพราะว่าการที่คุณให้ commission เขา เขาจะมีพลังในการปิดการขายให้กับคุณมากกว่าเดิมค่ะ strategy ข้อที่ 22 นะคะ ก็คือการทำ radio หรือ TV advertising ค่ะ จะบอกว่าการสื่อสารหรือการโฆษณาบนทีวี และบนวิทยุนะคะ ยังมีผลมาก ๆ กับสินค้าบางกลุ่มนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าสินค้าของคุณเจาะกลุ่มสวนะคะ ผู้สูงอายุขึ้นมาหน่อยนะคะ แนะนำเลยว่าลองไปทำบนทีวีและก็ radio วิทยุดูค่ะ Strategy ข้อที่ 23 ก็คือการจ้าง consultant ค่ะ ในทุกๆ ธุรกิจและในทุกๆ สายงานนะคะ จะมีคนที่เก่งในสิ่งที่เขาทำค่ะ และคนเหล่านี้หลาย ๆ ครั้งก็เป็นเบื้องหลังให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่หลาย ๆ บริษัทค่ะ คนเหล่านี้ก็คือ consultant นั่นเองค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้มันอื้อๆ มันตัน ๆ นะคะ แนะนำให้ลองจ้าง consultant ดูค่ะ Strategy ข้อที่ 4 ก็คือการทำ personalization ค่ะ ก็คือการทำให้ลูกค้าที่คุณมีอยู่แล้วค่ะ เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษ โดยที่เราสามารถเริ่มจากการทำคอนเทนต์ที่ตรงกับเขามากยิ่งขึ้นค่ะ หรือว่าเวลาเราแพ็คของส่งของอะค่ะ เราสามารถเขียนการ์ดให้เขาก็ได้ หรือว่ามีการตาม follow up ต่อนะคะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษ เขาเป็นคนที่ special ค่ะ Strategy ข้อที่ 15 ค่ะ ก็คือการทำ seasonal promotion ค่ะ seasonal promotion อย่างเช่นว่าเทศกาลอะไรต่างๆมานะคะ เราก็ควรต้องเกาะกระแสแล้วก็ทำโปรโมชั่นที่อิงตามกระแสนั้นๆจ้า และข้อที่ 26 ก็คือการ offer guarantee ค่ะ รู้นะว่าการการันตีเป็นสิ่งที่พ่อค้าแม่ค้าหรือนักธุรกิจไม่ค่อยอยากจะทำเลยนะคะ แต่คุณลองดูนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าสินค้าและบริการของคุณเนี่ยมันพรีเมียมหรือว่า มันเจ๋งมันดีจริงๆนะคะ คุณ offer guarantee ไปเลยค่ะ บิมเชื่อว่าเวลาคุณ offer guarantee ให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าจะซื้อกับคุณได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ Strategy ข้อที่ 27 ค่ะ ก็คือการทำ retargeting campaign ค่ะ ถ้าคุณมีฐานลูกค้าอยู่แล้วที่เขาเคยซื้อสินค้าคุณนะคะ บีมแนะนำว่าอย่าลืม retargeting กลับไปหาเขานะคะ การใช้กลุ่มลูกค้าเดิมนี่แหละค่ะ แต่ขายสินค้าอีกตัวนึงนะคะ หรือว่า offer ข้อเสนอที่แตกต่างออกไปจากเดิมค่ะ Strategy ข้อที่ 18 ตอนนี้สำคัญมากเลยค่ะ ก็คือการทำ video marketing ค่ะ ทุกวันนี้แค่ภาพอย่างเดียวมันไม่พอแล้วนะคะ แล้วถ้าคุณเป็นสายยิง ad คุณจะรู้เลยว่าทำวิดีโอหลาย ๆ ครั้งได้ผลตอบรับดีกว่าภาพค่ะ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณยังทำเป็นภาพอยู่นะคะ แนะนำว่าให้ลองทำเป็น video marketing ดูค่ะ Strategy ข้อที่ 29 นะคะ ก็คือการทำ free shipping ค่ะ หรือว่าส่งฟรีนั่นเองค่ะ คนไทยแล้วนะคะชอบมาก ๆ เลยถ้าเขาถามเรามาว่าส่งฟรีหรือเปล่าแล้วเราบอกเขาว่าส่งฟรีนะคะ เปอร์เซ็นต์การปิดการขายก็จะมากยิ่งขึ้นค่ะ ไปต่อกันที่ strategy ข้อที่ 30 กันค่ะ คือการ expand product line หรือว่า expand offer นั่นเองค่ะ ถ้าวันนี้คุณมีสินค้าอยู่แล้ว 1 ตัวลองดูนะคะ ว่าลูกค้าของคุณอยากได้สินค้าอะไรที่ควบคู่กับสินค้าที่คุณมีอยู่นะคะ แล้วลองผลิตสินค้าตัวนั้นขึ้นมาเพิ่มเพื่อขายคู่กันไปค่ะ อย่างเช่นว่าถ้าวันนี้คุณขายสินค้าเกี่ยวกับแม่และเด็กนะคะบิมเชื่อว่าต้องมีแม่ๆที่ทักเข้ามาถามคุณเกี่ยวกับปัญหาของลูกเยอะแยะมากมายนะ คุณไม่จำเป็นต้องมีรายได้แค่ช่องทางเดียว ผ่านการขายสินค้าเท่านั้นนะคะ แต่คุณยังอาจจะสามารถเปิดคอร์สสอนเรื่องของการเลี้ยงเด็กการเลี้ยงลูกก็เป็นไปได้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่า fresh market เท่ากับ fresh profit ค่ะ Strategy ข้อที่ 33 ค่ะ ก็คือการทำ networking นั่นเองค่ะ เรื่องของการทำ networking เป็นสิ่งที่ถือว่าสำคัญมากในยุคสมัยปัจจุบันนะคะ เพราะว่าการทำ networking ค่ะ จะทำให้เราได้ 1 คือเรื่องของ connection ค่ะ 2 ก็คือ relationship และ 3 ก็คือเรื่องของ opportunity เรื่องของโอกาสนั่นเองค่ะ networking ในที่นี้อาจจะเป็นการเข้าสัมมนา หรือว่าการไปเวิร์กช็อปต่างๆนะคะ เพื่อให้ได้รู้จักผู้คนมากยิ่งขึ้น ที่จะเป็นโอกาสให้กับเราในอนาคตค่ะ strategy ข้อที่ 34 ค่ะ ก็คือเรื่องของการทำแฟรนไชส์ค่ะ ถ้าวันนี้คุณมีสินค้าหรือบริการที่ดีอยู่แล้วขายด้วยตัวเองก็ดีอยู่แล้วทำไม่ทันอยู่แล้วนะคะ แนะนำว่าให้คุณมีแฟรนไชส์ค่ะ ลองไปศึกษาเรื่องของการทำแฟรนไชส์ดูนะคะ เพราะว่าการทำแฟรนไชส์นะคะ มันจะทำให้คุณเหมือนได้duplicate ร่างของตัวเองนะคะ ออกไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ และก็จะทำให้คุณได้กำไร profit มากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ strategy ข้อที่ 35 ค่ะ ก็คือเรื่องของการ exporting นั่นเองค่ะ ถ้าวันนี้คุณยังขายสินค้าอยู่แต่ในประเทศไทยนะคะ บีมแนะนำว่าคุณต้องเริ่มขยับขยายขายสินค้าอย่างน้อยไปที่ประเทศเพื่อนบ้าน หรือในอาเซียน หรือถ้าคุณจะไปไกลได้ไปเลยค่ะ อเมริกายุโรปไปได้ทั่วโลกเลยค่ะ เพราะวันนี้นะคะ โลกออนไลน์ทำให้เราทุกคนสามารถค้าขายและ connect กันได้มากและง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้คุณต้องใช้โอกาสนี้ค่ะ ในการขยับขยายนำธุรกิจของคุณไปสู่ global ค่ะ Strategy ข้อที่ 36 นะคะ ก็คือการ upsell cross sell แล้วก็ bundle sale นั่นเองค่ะ ถ้าวันนี้คุณยังขายสินค้าแค่ตัวเดียวนะคะ ลอง cross sell ดูนะคะ จับสินค้าตัวอื่นที่คุณมีมาขายด้วยกันนะคะ หรือ bundle เป็นแพ็คเลยก็ได้ค่ะ อย่างเช่นเซ็ตของขวัญปีใหม่หรือเซ็ตของขวัญต่างๆนะคะ strategy ข้อที่ 37 ค่ะ ก็คือการ rebrand ค่ะ พอถึงจุดจุดหนึ่งนะคะ แบรนด์เราก็อาจจะดูเก่าไปแล้วหรือว่าล้าหลังไปแล้ว หรือว่ามันถึงจุดที่เราต้อง rebrand นะคะ ถ้าวันนี้ยอดขายคุณเริ่มจะนิ่งๆ หรือว่ารู้สึกว่ามันดูแบบมันไม่ใช่แล้วแหละ มันไม่ตามยุคไม่ตามสมัยนะคะ ก็ลองทำ strategy ข้อนี้ดูค่ะ strategy ข้อที่ 38 ก็คือการทำ subscription ค่ะ ถ้าวันนี้คุณทำบริการและทำ service อยู่นะคะ ลองให้ลูกค้าของคุณนะคะ subscribe แพลตฟอร์มของคุณดูนะคะ อย่างเช่นอะไรคะ อย่างเช่นพวก Netflix นะคะ Disney Plus หรือว่า YouTube นั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกช่องทางที่จะเพิ่มรายได้ให้กับธุรกิจของคุณค่ะ strategy ข้อที่ 39 ค่ะ ก็คือการ raise price นั่นเองค่ะ raise price คือการขึ้นราคาค่ะ บางคนตกใจนะคะว่าโห ตอนนี้ก็ยังขายยากอยู่แล้ว จะมาให้ขึ้นราคาอีกเหรอคะ จะบอกว่าบางทีนะคะ การขึ้นราคาสินค้าและบริการของเรา โดยที่เราเองเนี่ยค่ะ add value เข้าไปมากกว่าเดิมนะคะ ก็คือการใส่คุณค่าหรือการใส่ใจรายละเอียดมากกว่าเดิมนะคะ แล้วเพิ่มราคาไปลูกค้าเขารู้สึกว่าเขาอะพรีเมียมมากขึ้นนะคะ แล้วเขาก็จะยอมจ่ายให้เรามากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ Strategy ข้อที่ 40 ค่ะ ก็คือการ building a community นะคะ ก็คือการสร้างสังคม คนที่รักคนที่ชอบสินค้าแนวนั้น ให้อยู่กับเราเป็น community ค่ะ เช่นการมี Facebook Group นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ บีมีคนรู้จักนะคะที่เขาเปิด Facebook Group ขึ้นมา แล้วเป็นกลุ่มที่รวบรวมคนที่สนใจเรื่องการทำศัลยกรรม หรือทำความงามต่างๆนะคะ และพอเขารวบรวมคนได้เยอะนะคะ เขาทำเป็นกลุ่มปิด แล้วถ้าแบรนด์ไหนหรือคลินิกไหนอยากจะมาลงโปรโมชั่นในกลุ่มของเขานะคะ เขาก็แค่เก็บค่าลงโฆษณาในกลุ่มของเขานะคะและรู้ไหมคะว่าการแค่เปิด Facebook Group อย่างนี้นะคะ แล้วสามารถสร้างรายได้หลักล้านบาทต่อปีเลยค่ะ และทั้งหมดนี้คือ 40 strategy กลยุทธ์ที่คุณสามารถเอาไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณได้เลยค่ะ วันนี้ถ้าคุณยังไม่ได้ใช้ strategy ไหนนะคะ ลองดู ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ และบีมก็เชื่อว่าถ้าคุณได้เอากลยุทธ์เหล่านี้นะคะ ไปปรับใช้นะคะ คุณก็จะสามารถสร้างยอดขายแบบไม่มีที่สิ้นสุดได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ถ้าชอบวิดีโอแนวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้กับช่องของบีมด้วยนะคะ แล้วถ้าอยากจะพูดคุยกันนะคะ ก็สามารถแอดมาคุยกันได้ที่ Line Official ค่ะ @aecbybeam ค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ